มหาเศรษฐีไม่เคยบ่นเหนื่อย แม้มหาเศรษฐีจะมีเงินทองมากมายของใช้ต่างๆที่หรูหรา แต่มหาเศรษฐีจะไม่บ่นเหนื่อย แม้ว่าพวกเขาจะทำงานหนักมาก เพราะเขามีเป้าหมายที่ชัดเจน มีความมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมายนั้น นอกจากนี้ มหาเศรษฐีมีวินัยในตนเองสูง พวกเขามีความสุขกับสิ่งที่ทำ เขามองว่าการทำงานเป็นโอกาสที่ได้เรียนรู้ และพัฒนาตนเอง เหมือนนิทาน มหาเศรษฐีกับคนจน มีคนจนคนหนึ่งชื่อว่าพอล เขาขี้เกียจและชอบบ่นเหนื่อย เมื่อต้องทำงานวันหนึ่ง พอลเจอมหาเศรษฐีชื่อว่าไมเคิล เขาเป็นคนขยันทำงานและไม่เคยบ่นเรื่องความเหนื่อย พอลถามมหาเศรษฐีว่าทำไมคุณไม่เคยบ่นเรื่องความเหนื่อยเลยล่ะ เขาตอบว่าผมไม่เคยบ่นเรื่องความเหนื่อย เพราะผมรู้ว่าความเหนื่อยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต มันทำให้ผมและครอบครัวมีความสุข คนจนฟังคำตอบเขารู้สึกอาย เขาคิดว่าตัวเองเป็นคนจนชอบบ่นเหนื่อย แต่มหาเศรษฐีมีทุกอย่าง เขายังทำงานตลอดเวลาตั้งแต่นั้นมา พอลก็เปลี่ยนนิสัย เขาเริ่มทำงานหนักขึ้น และไม่เคยบ่นเรื่องความเหนื่อยอีกเลย ในที่สุดเขาก็กลายเป็นมหาเศรษฐีที่ประสบความสำเร็จ